อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์ สวัสดี เด็กๆ ที่น่ารักทุกคนค่ะ <laughs> เอา เอา เด็กๆ รู้ไหมว่าเราคือตัวอะไร เฮ้ เด็กๆ รู้ใช่ไหมล่ะ เราก็คือแมวเหมียวไง เรามีชื่อว่าทูโทน เราเป็นแมวของครูนีที่เลี้ยงไว้ที่บ้านนะ แต่ว่าเราไม่กินนกนะ ทำไมอะเหรอ ก็เพราะว่าเรากับนกจิ๊บจิ๊บเนี่ย เป็นครอบครัวเดียวกันไง พวกเราเป็นครอบครัวของครูนีไงล่ะ เด็กๆ ล่ะ เด็กๆ มีครอบครัวเหมือนกับทูโทนหรือเปล่า เอา เอา เอาแบบนี้ละกัน เดี๋ยวเรานะ จะพาเด็กๆ ไปรู้จักกับครอบครัวของอนุบาล2 อยากรู้จักไหมล่ะ ปะปะ เดี๋ยวจะพาไปดูนะ แอว แอว ครอบครัวไหนมีสมาชิกเยอะๆ แบบนี้บ้าง ส่ายคอให้ทูโทนดูหน่อยสิ <laughs> เหมือนกันเลย แอว แอว เด็กๆสำรวจเสร็จแล้ว เด็กๆก็อย่าลืมไปแอบกระซิบบอกครูนีด้วยนะ ที่คอมเมนต์ใต้คลิปเนี่ยแหละ ว่าเป็นครอบครัวใหญ่หรือครอบครัวเล็ก หรือจะบอกก็ได้ว่าในบ้านของเด็กๆเนี่ยมีใครกันบ้าง อย่างเช่น ครอบครัวของครูนีที่ทูโทนเห็นนะ ก็มีครอบครัวครูนีลูกๆครูนีมีคุณพ่อคุณแม่ มีน้อง มีหลาน โอ้โห เยอะแยะไปหมดเลย เด็กๆก็อย่าลืมไปตอบกันนะ ทูโทนไปแล้วตอนนี้ทูโทนหิวมากเลยจิจะไปหาครูนีก่อนนะแอวแอวไปแล้วนะเด็กๆ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะมะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ค่ะ